สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 วันนี้ไอตี้เจดนะครับ กลับมาพร้อมกับ จี้นะครับ จี้หยกม่วงนะครับ โอ้โห หยกม่วงแบบ นะครับ ม่วงสวยเลยนะครับผมเป็นจี้แล้วก็แกะสลักเป็นรูปมังกรนะครับ ตรงนี้เป็นรูปหน้ามังกรนะ เหมือนมังกรที่อยู่แบบ บนเมฆนะครับ นี่ด้านบนจะเป็นเมฆนะครับ เป็นเมฆต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นหางมังกรนะครับ ด้านหลังก็จะแกะสลักในรูปแบบนี้นะครับนี่ก็จะติดเขียวแบบเขียวเขียวเขาเรียกอะไรครับ เขียวขุ่นๆมาด้วยนะในเนื้อเขานะครับ แล้วก็มีการแกะสลักฉลุลายตรงกลางนะครับนี่ นะครับเห็นนิ้วผมใช่ไหม นะครับนี่แบบนี้ นะครับ แกะสลักฉลุลายเป็นจะเป็นโดนัทก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถ้าโดนัทมันต้องเอาตรงกลางออกหมดนะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมนี่ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับมาพร้อมกับใบเซอร์จากสถาบัน GIT นะครับนี่ GIT นะครับผมแล้วก็นี่รูปภาพตรงกันนะครับรอยฉลุลายยังอยู่นะครับผมนี่ <laughs> นะครับเชือกก็ตรงกันนะครับผม ก็ <coughs> เพิ่งไป cer มาเมื่อวันที่ 21 มีนา 2024 นะครับ เป็น Natural Jade นะ Fei Cui A-Jade นะครับผมแล้วก็ ขนาดนะครับ ความกว้างนะ ความกว้างความสูงนะครับ อยู่ราวๆ 53 มิลนะครับ เพราะว่ามันห่างกันแค่ 0.1 มิลเองนะครับ ก็ รอบวงนะครับ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ 53 นะครับ แล้วก็หนาอยู่ที่ 12.2 มิลนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 63.77 กรัมนะครับ กรัม นะครับผม ก็ถ้าคิดเป็นกะรัตเนี่ยก็คูณ 5 เข้าไปนะครับ ก็ประมาณ 315 แล้วกันครับ 315 กะรัตนะครับ นี่ก็หนักอยู่นะครับ หนักใช้ได้เลยครึ่งขีดนะครับ ประมาณ6 63 กรัมนี่ก็ประมาณแบบเกือบ 6 เกือบประมาณเกือบขีดหนึ่งนะครับ ครึ่งครึ่งของขีดนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ shape นะครับ รูปร่างเป็นราวนะครับ เป็นวงกลมนะ แล้วก็ cut เป็นแกะสลักนะครับผม แล้วก็ color เป็น light green นะครับ light green and purple นะครับ light green ก็จะเป็นช่วงที่ผมบอกครับ นี่ก็คือจะเป็นโซนนี้นะครับ แล้วก็ จะมีเนี่ยครับโซนที่แบบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นแบบ ติดเหมือนติดผิวติดเปลือกเขานะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ light green นะ แล้วก็ เป็น purple นะครับ อันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ treatment นะครับ no indication of impregnation นะครับ แล้วก็ ไม่มีการปรับปรุงคุณภาพ ไม่มีการย้อมสีนะครับ แล้วก็ this stone นะครับ primary comprise jadeite นะครับผมก็จะเป็น แร่หลักก็จะเป็นแร่ jadeite นะครับผมนี่ นะครับ สีม่วงสวยชิ้นใหญ่นะครับ หนักด้วยหนักตึกเลยนะครับผมหนักใช้ได้นะครับ แล้วก็ไม่บางนะครับ ชิ้นหนาๆเลย นี่นะครับ เรามาส่องไฟกันครับ ปั๊บนี่นะครับ นี่ตรงนี้แบบ ม่วงม่วงเลยนะครับม่วงม่วงเลยนี่นะครับที่แบบ ที่ใบเซอร์ออกมาเป็นสีเขียวนะครับนี่สีเขียวจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงผิวเปลือกเขานะครับนี่ สีเขียวนะครับแล้วก็มังกรเป็นม่วงนะครับตรงนี้จะเป็นเขียวนะครับแล้วก็ม่วงนะครับจะสลับกันไปแบบนี้นะครับผม ด้านหลังนะครับก็เช่นกันนะ ก็นี่นะครับสองตรงนี้ก็จะเป็นเขียวนะครับแล้วก็เป็นม่วงม่วงแบบดูสินะครับลูกค้าดูเป็นม่วงแบบม่วงเนื้อแก้วเนื้อวุ้นแก้วด้วยนะครับไม่ใช่ม่วงแบบเนื้อเทียนนะเนี่ย นะครับ ม่วงเขียวนะครับนี่สีม่วงแบบชัดมากนะครับ เนี่ย นะครับ มีรอยเส้นหินนะครับเนี่ยเป็นรอยเกล็ดหินข้างในเดี๋ยวผมหาแบบเหลี่ยมที่มันเรียบๆแล้วให้ดูเส้นหินนะครับ นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าพอจะเห็นเกล็ดหินข้างในกันหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ สีสวยมากนะครับชิ้นนี้นะครับผมนี่ นะครับก็ชิ้นนี้นะครับมาในราคา 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทนะถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อ ITJ ได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับรวมถึง LINE แล้วก็เบอร์โทรนะครับจี้มังกรพร้อมใบ Certificate นะครับผมราคา 9,500 บาทนะครับก็ วันนี้ฝากจี้มังกรชิ้นนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม